นะสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา จะเสริมบารเดี๋ยวถอดแบงค์ออกครับดึงออก หัวในหลวงกับ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระเกศเทวา พระราหูเทวา
นันจะทัสสนะมหิงสายจักุติยายาเตเตปิมา มานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาศเมตุยา
วันนี้ถือว่าพี่น้องโชคดีนะ ได้เป่าคาถา มหาจินดามณีเรียกทรัพย์นะครับ เทียนนพเคราะห์เอากลับไป เทียนวันเกิดสีวันเกิดเอากลับไปครับอ่ะเทียนขาวเจ้าทีเทียนขาวเอากลับไปที่เหลือเอาวางไว้
มาเอกราชานิสวันวะปตวิปภาโสตังตังนมา
พระอาพี่อาร์มนิมนต์ไปอาบให้นะ สังฆังอัตตรายานัง วินาศสันติ
มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงป่ะแล้วก็เดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยวใครจะมาชมภาพยนตร์นะ
I'm unsure of my beliefs about it,
ครับ วันที่เก้าฉลององค์กฐินแม่คงของโกศก
but I find that Buddhism is more agreeable
นะ ที่รอดตายนะ ครับ
to me. It seems to be a faith of peace.
ก็จะ ฉายหนัง จอประมาณห้าเมตรนะครับเออเดี๋ยวรอฟังเรียกนะครับ เออต่อไป
อ่ะพี่ เอ่อเห็นบอกว่าพี่เดินทางมาจากลำพูนเนี่ย
ครับผม
เอ่อยังไงฮะ
คือประสบปัญหาครอบครัว
ครับ
สุขภาพ
ก็เรื่องผมเชื่อในเรื่องทางด้านนี้ละ
เที่ยวจินดามณี
เพราะมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อืมอืม
สิ่งที่สำคัญก็
ไม่แล้ว แล้วเห็นบอกว่าไม่ไม่ไม่มีตังค่ารถไฟมาเดินทางมาเลยเหรอหรือว่ายังไง
ครับ ก็เลยตัดสินใจมาเลย
อืม
ตั้งใจเห็นคือไปที่อื่นมันไม่มีวิธีแบบนี้ผมก็เลยเอ้า มันครอบครัวมันตั้งแต่ออกงานแล้วก็เริ่มมีปัญหา คือมันมันมีมานานละแต่ผมก็ เชื่อผมศรัทธาหมดเลย
อืมวันนี้เลย
ผมไม่เคยลบหลู่
ก็เลยแบบมาเดินทางมานี่แล้วแต่ละขากลับจะเอาเงินที่ไหนกลับ
ครับ
อ่ะพี่น้องครับกลับไปนั่งที่ก่อนนะ
ก็ยัง ก็เดี๋ยวก็โทรหา
โอเคครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่
กล่าวตามด้วยเสียงดังๆเพราะว่าผม ใส่ในพาน อ่าแล้วก็เรียนเชิญครับใครที่เกิดวันพุธกลางวัน
เห็นว่าอาบน้ำมนต์ คราวที่แล้วเป็นไงบ้างครับป้า
ก็ดีขึ้นค่ะ ขายของดีมาก
เห็นว่าได้โชคด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
ได้ โช ก็ ก็ได้โชคมั่งค่ะ แต่ไม่มากเท่าไร
อ่า แต่ที่แน่วันนี้ก่อนมานี่อธิษฐาน
อธิษฐาน ว่า ให้ขายพริกให้หมด ก็ทิ้งร้านไว้ ก็หมดจริง ๆ ค่ะ
อ่า เลยเลยได้มาทันงานพิธีเนาะ
ใช่ ได้มาทันพิธีเลย
ยังเชื่อไหมว่าเป็นเพราะว่าอาบน้ำมนต์แล้วถึงได้ขายดี
เชื่อค่ะ เพราะเชื่อเรื่องอย่างงี้อยู่แล้ว <chuckles>
ครับผม แล้วคงจะมาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ขายดีมาก ๆ อะ